สวัสดีครับดีครับ .com นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการสร้าง USB Flash Drive สำหรับ ติดตั้ง Windows 11 นะครับ ด้วยเครื่องมือของ Microsoft ที่ชื่อว่า Media Creation Tool นะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดเครื่องมือตัวนี้ได้จาก เว็บไซต์ของ Microsoft โดยตรง แล้วก็ สร้าง USB Flash Drive ด้วยเครื่องมือตัวนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาทำดูนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาก่อนนะฮะ ผมใช้ Firefox เนาะ แล้วก็ลอง search ดูนะครับ search คำว่า ดาวน์โหลดนะครับ Download Windows 11 ISO นะครับ จะเห็นตรงนี้ ผลลัพธ์อันแรกเลยนะครับ เว็บไซต์ของ Microsoft คลิกที่ Download Windows 11 นะครับ คลิกเข้ามา พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ลองเลื่อนลงมาข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรง Create Windows 11 Installation Media นะครับ เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ ในการสร้าง USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows 11 กันนะครับ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถทำ ไฟล์ Image ISO ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ลองคลิกดูนะครับ ตรง Download Now คลิกตัวนี้เลย ภายใต้หัวข้อนี้นะครับ Create Windows 11 นะครับ Installation Media คลิกที่ปุ่ม Download Now ก็จะให้เราดาวน์โหลดเครื่องมือตัวนี้นะครับ ซึ่งชื่อว่า Media Creation Tool W11 ก็คือ Windows 11 นะครับ คลิก Save แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เว็บเบราว์เซอร์ผมปิดไปเลย ตรงนี้นะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือ Media Creation Tool w11.exe นะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลย ดับเบิลคลิก yes โปรแกรมก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมา ในระหว่างนี้เราก็ เสียบ USB Flash Drive เข้าไป ที่ช่อง USB ของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ตรงหน้าแรกเนี่ยครับ มันก็จะเป็นหน้าสำหรับให้เรายอมรับเงื่อนไขการใช้งานอะไรต่างๆ ก็คลิก accept ไปเลย แล้วก็รอสักครู่ สำหรับหน้านี้นะครับ โปรแกรมก็จะเลือกให้เราว่าเป็น Windows 11 ภาษา อังกฤษนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเลือกภาษาอื่นเราก็ติ๊กตรงนี้ออกได้ครับ Use the recommend option for this PC เนี่ย ติ๊กตรงนี้ออกเราก็จะสามารถเลือกตัวเลือกอื่นได้คือภาษานะครับ ตรง edition เนี่ยเลือกได้อันเดียวอยู่แล้ว ส่วนตรงภาษาเนี่ยเราจะสามารถเลือกเป็นภาษาอื่นได้ถ้าต้องการนะครับ ส่วนผมก็เอาเป็นอันเดิมแล้วกันนะครับ เป็น English United States นะครับ คลิกที่ปุ่ม next ครับ ตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะทำเป็น ISO ไฟล์หรือว่าจะทำเป็น USB Flash Drive นะครับ ในตัวอย่างนี้เราจะทำ USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows 11 กัน เพราะฉะนั้นให้เลือกที่ USB Flash Drive ครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Next ทีนี้ USB Flash Drive เราอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ผมติดตั้งไว้ที่ Drive นี้นะครับ Drive H นะครับ ตรงนี้มันก็จะ detect อัตโนมัติว่า USB Flash Drive ของเราเนี่ยอยู่ที่ Drive ไหนนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้อันเดียว ผมเสียบ USB ไว้แค่อันเดียว เพราะฉะนั้นก็ เห็นอันนี้พอดี แล้วก็คลิกเลือก USB Flash Drive ที่เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Next แล้วก็รอสักครู่ โปรแกรมก็จะเริ่มกระบวนการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ของ Windows 11 เข้ามา รอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ตรวจสอบไฟล์ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะทำการ สร้าง media ก็คือสร้าง USB Flash Drive ที่สามารถบูตไปติดตั้ง Windows 11 ได้ให้เรานะครับ อันนี้ก็รอจนกว่าจะครบ 100% เหมือนกัน โอเคครับ หลังจากรอมาสักพัก การ สร้าง USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows 11 ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับ เมื่อมาถึงหน้าจอนี้นะครับ Your USB Flash Drive is ready นะครับ ตรงนี้ก็คือ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะครับ เราก็คลิกปุ่ม Finish ไปได้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะปิดไป เราก็มาดูที่ USB Flash Drive ของเรานะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีไฟล์ของ Windows 11 อยู่ในนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็ ชื่อ USB Flash Drive ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ USB Flash Drive ของเราเนี่ยพร้อมแล้วที่จะเอาไปติดตั้ง Windows 11 ในเครื่องอื่นๆได้แล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนวิธีการสร้าง USB Flash Drive สำหรับติดตั้ง Windows 11 ด้วยเครื่องมือจาก Microsoft ที่ชื่อว่า Media Creation Tool นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ